สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์ในคาบเรียนที่เจ็ดในวันนี้ เราจะเรียนเรื่อง การบวกจำนวนสองจำนวน ที่ผลบวกไม่เกินเก้า การบวกคือ การนับรวมจำนวนสิ่งต่างๆ ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งแม่ซื้อเจลล้างมือมาหนึ่งขวด พ่อซื้อมาอีกหนึ่งขวด รวมมีเจลล้างมือสองขวดค่ะตัวอย่างที่สอง ฉันมีหน้ากากอนามัยสามแผ่น คุณครูให้อีกสองแผ่น รวมมีหน้ากากอนามัยห้าแผ่นค่ะตัวอย่างที่สาม ครูมี iPad สี่เครื่อง ซื้อใหม่อีกสามเครื่อง รวมมี iPad เจ็ดเครื่อง เราได้ดูตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างแล้วนะคะ ต่อไปเราจะดูการเขียนประโยคการบวก แตงโมสามผลรวมกับแตงโมสี่ผล ประโยคการบวกก็คือ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะ เจ็ดก็คือผลบวก สับปะรดสี่ผลรวมกับสับปะรดห้าผล ประโยคการบวกก็คือ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าก็คือผลบวกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องศูนย์กับการบวก จำนวนใดๆที่บวกกับศูนย์จะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้น เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ มะม่วงสี่ผลรวมกับมะม่วงศูนย์ผล จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ มะม่วงสี่ผลรวมกับมะม่วงศูนย์ผล ประโยคการบวกสี่บวกศูนย์ก็เท่ากับสี่นั่นเองค่ะ แอปเปิลห้าผลรวมกับแอปเปิลศูนย์ผล เราจะได้คำตอบเท่าไหร่คะ แอปเปิลห้าผลรวมกับแอปเปิลศูนย์ผล ประโยคการบวกห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า เมื่อนักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาทำแบบฝึกทักษะคณิตคิดเร็วในหน้าที่สี่นะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ